สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาจัด Full Feature ที่ดีที่สุดในแต่ละตำแหน่งนะครับ ก็มาดูกันว่าจะมีใครกันบ้าง ก่อนจะเริ่มคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดหัวใจกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆเข้ามากด Subscribe และมารับชมกันต่อใน YouTube กันได้เลยนะครับ ก็มาเริ่มจัดกันเลยดีกว่า ก็คลิปนี้จะเน้นหลักไปที่ฟีเจอร์อย่างเดียวนะครับสำหรับใครที่ดวงไม่ดีเปิดไม่ได้ไอคอน ก็คลิปนี้ก็เอาใจคนสายฟีเจอร์นะครับ มาดูกันว่าจะมีใครกันบ้าง กองหน้าก่อนเลยนะ เป็นเอ็มบัปเป้แน่นอน เอ็มบัปเป้ร่าง 100 ด้วยนะ เสียดายนะครับผมไม่มีเลวาน 99 นะ ถ้ามีฮาแลนด์มา 101 แล้วมีมาให้เปิดแล้วนะนี่ผมก็จะจับใส่ไปด้วยนะ แต่ก็ยังไม่มา แต่ถ้าถามว่าจะเปิดแพ็คฮาแลนด์ไหมก็คิดว่าคงไม่น่าเปิดนะครับ เพราะว่าฟีเจอร์ก็อยู่กับเราอีกไม่นานเอง 2-3 เดือน มาครับก็ได้แฮร์รี่เคนกับเอ็มบัปเป้นะครับ หน้าคู่เรา มาดูปีกซ้ายกันก่อน เอาปีกขวาก่อนก็ได้ ปีกขวาถ้าดูจากค่าพลังก็ต้องเมสซี่นะครับ แต่ไม่เอาเดี๋ยวผมเปลี่ยนนี่ก่อนดีกว่า ผมเปลี่ยนเป็นเป๊ปละกัน แล้วผมจะโยกเมสซี่มาเล่น AMF นะ จะได้101 101ด้วย แต่แฮร์รี่เคนเราเนี่ยดิต้องโยกเอา งั้นผมโยกเอ็มบัปเป้ก็ได้ละกัน หรือถ้าผมเอาสเตอร์ลิงมา เพราะมัน 98 นะ สเตอร์ลิงมาสำรองก่อนละกัน LWF แต่เสียดายว่าต้องฟาติเท่านั้นเนาะ และนี่เอ็มบัปเป้ ปีกขวาที่101ผมลองดู AMF ที่ 99 ก่อนนะครับ ถ้าดีที่สุดเท่าที่ผมดูนะ น่าจะเป็นเมสันเมาส์นะ เมสันเมาส์นะครับ เพื่อนๆ แต่เสียดายผมอยากโยกเมสซี่มาเล่นตรงนี้นะ และปีกขวาผมยอมเหลือ 97 ก็ได้ RWF RWF ดีๆผมไม่ค่อยมีเลยนะ ตัดใจแล้วกันเมสซี่ไปขวาแล้วก็เอาเมสันเมาส์มาแทนแล้วกันนะครับ มีเมาส์ล่างดีที่สุดของเขานะ ก็จะจบคลิปแล้วก็ฝากเพื่อนๆไปติดตามต่อกันใน YouTube ด้วยนะครับ เพิ่งมาสังเกตว่าจะ 3 นาทีแล้ว ก็ถ้ามาดูต่อที่ Center CMF ที่ดีที่สุดก็น่าจะ 97 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดกับคิมมิดนะ DMF 99 นี่คือเตียโก้ร่างที่ดีที่สุดนะ แบ็คขวาแน่นอนอาโน แบ็คซ้ายอัลฟองโซ ไม่น่าจะมีปัญหานะสำหรับ2ตำแหน่งนี้ จริงๆนี่ก็ได้เหมือนกันนะเตเอลูก้าเฮอร์นันเดส วารานก่อนเลยแน่นอน 97 วารานกับดีอาร์ตละกันนะ ผมขอเป็นดีอาร์ต ประตู 95 แทสเตเกนนะ ถ้าเท่าที่ผมมี เสียดายไม่ได้คูตัว สเตเกนนี่ อันนี้ก็ฟีเจอร์ 11 ตัวจริงก่อนนะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้เลย สำรองแล้วกัน สำรองคนแรก อยากเอาเอ็มบัปเป้ใส่ไปอีกสักตัวนั้นเถื่อนเลย เลวานดอฟสกี้ โห เอ็มบัปเป้มัน stat สูงมากเลยนะ ใครดี เนมาร์ละกัน ขอกองหลังหน่อยก็ได้ กองหลังขอเป็นหรือกองเต้ก็น่าสนนะ เนี่ยเดยองผมยังไม่ได้อัพเลยนะ เดี๋ยวผมขอลองไปอัพเดยองก่อนนะ ผมว่าเดยองก็น่าจะ97นะ แต่ผมเลือกเตียโก้ดีกว่า จอร์จินโญ่ไม่เอา มีแต่คนบอกว่าจอร์จินโญ่จะบอลลงดอนะ เพราะนี่ผมก็ แปลกใจเหมือนกันนะ ได้บอลลงดอได้ไงเนี่ย คิมเพมเบ้ไหม คิมเพมเบ้ โอ้ติดร้องเพลงเลยเมื่อกี้ เดลิกละกัน เฮ้ยผมลืมสเตอร์ลิงได้ไงเนี่ย หรือเปล่าผมใส่มายัง อ๋อใส่มาแล้ว เลือกยากจัง อย่าบอกนะต้องเบนเซม่าคนเดียวละ เอ๊ะเบนเซม่าก็97พี่ตู้ก็97ผมเลือกพี่ตู้แล้วกัน โอ้4998อยากให้ 5,000 น่ะ ผมว่าน่าจะมีอีกสักตำแหน่งนะถ้า ขอลองดูอีกทีก่อน ฟีเจอร์ 5,000 ไป แทนกองเต้ละกันกรีนวูดกับแนบบี้ได้หมดเลยนะ นี่ 5,000 เป๊ะเลยโอ้โหสุดยอดเลยนะครับสำหรับทีมนี้ ก็ถ้าใครเป็นสายฟีเจอร์แล้วก็ ไล่ล่าแต่ฟีเจอร์ก็ลองจัดกันดูได้นะครับถ้าใครมีสเปคตามนี้เลยนะก็ เดี๋ยวมาไล่นักเตะกันดูประตูเป็นสเตเกนนะครับ หรือถ้าใครมีคูตัว96ก็ใส่มาได้เลยนะ แบ็กซ้ายแบ็กขวาผมเป็นอัลฟองโซกับ เทนอาโนนะเทน99ด้วย เซนเตอร์เป็นดีอาร์ตกับวารานนะครับแต่ มันยังไม่ดีที่สุดนะดีที่สุดน่าจะเป็นเดลิก99นะครับ ดิวิดดีอาร์ตกับวารานนะ กองกลาง2คนนะครับเป็นเตียโก้กับ คิมมิดนะครับ ตำแหน่งที่สามารถทดแทนกันได้คือเตียโก้นะครับเพราะว่ามีแฟรงกี้เดยองที่97เหมือนกันนะครับก็เอามาใส่กันได้ กลางลุกผมเป็นเมสันเมาส์นะครับ หรือตำแหน่งนี้ผมแนะนำว่าเป็นเมสซี่ร่างนี้แล้วมาโยกได้ถ้ามีปีกขวาที่ดีกว่านะครับ ARWF ที่ดีที่สุดผมถ้าที่ดูมาฟีเจอร์ก็น่าจะมีแค่เมสซี่เหมือนกันนะครับถ้า ไม่มีอะไรผิดพลาด ก็สามประสานแดนหน้าเป็น อันซูฟาตินะครับฟาติ100เอ็มบัปเป้100แล้วก็ ลีโอเนลเมสซี่99นะครับ ก็ ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับสำหรับทีมนี้จับไปเล่นลงแรงได้จับมาปั่นอีเวนต์ได้ดีเลยนะ ถ้าถามผมก็ ลองไปจัดกันดูได้นะครับถ้าใครมีนักเตะฟีเจอร์ตามนี้ ก็คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับผมนี่ก็เดี๋ยวให้ถ่ายรูปทีมโดยรวมแล้วกัน หน้าตาทีมก็ประมาณนี้ครับผมใครที่ชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ตอนนี้ก็จะถึง500 sub แล้วนะครับรบกวนฝากเพื่อนๆด้วยอยากถึง500 sub แล้ว ฝากกดไลค์กันเยอะๆเลยนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมไปละครับสวัสดีครับ